ฮัลโหล
ถึงแล้วอยู่ไหนอ่ะ
เขาอยู่ชั้นหกอ่ะ ขับขึ้นมารับเลย
โห ทางขึ้นมันชันอ่ะเธอของหลังรถก็หนักอ่ะ เธอลงมาเองเลยได้ไหมอ่ะ
ของเยอะแยะขนาดเนี้ย จะให้ถือลงไปเนี่ยนะ
อ๋อทางขึ้นมันชันอ่ะเขากลัวเธอ
ขับดีแม็กไม่ใช่เหรอ จะมาไม่มา
Isuzu D-Max มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เร็วขึ้น แรงขึ้น ให้รถพุ่งทะยานได้ดั่งใจ ชันแค่ไหนก็ไม่กลัว
เมื่อกี้บอกกลัวอะไรนะ
ก็กลัวที่รักเหนื่อยไงครับ
ดีแม็กซ์
ดีมาก
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง Ddi MAXFORCE